สวัสดีค่ะ วันนี้ครูก็จะมา ต่อเรื่องลำดับเรขาคณิตนะคะ ที่เราจบลำดับเลขคณิตไปแล้ว แล้วก็เราทำการทดสอบก่อนเรียนไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องลำดับเรขาคณิต เริ่มกันเลยนะคะ ลำดับเรขาคณิตนะคะ ก็เป็นลำดับเหมือนกับลำดับเลขคณิตที่บอกว่าก็คือ เอ่อมีจำนวนเต็มเป็นพจน์แรก แล้วก็ เราเอาพจน์หลังมาเรียงต่อกันทีนี้เนี่ยความ แตกต่างของลำดับเลขคณิตกับลำดับเรขาคณิตลำดับเรขาคณิต ก็จะเป็นลำดับ เพิ่มหรือลดอยู่ที่อัตราส่วนร่วม ง่ายๆก็คือเมื่อนำพจน์หลังมาตั้งแล้วหารด้วยพจน์หน้านะคะ ก็จะได้ค่าคงที่ค่าหนึ่ง ซึ่งถ้าค่าคงที่นั้นใช้พจน์หลังหารด้วยพจน์หน้าตลอดทั้งพจน์ ทุก ทุกทุกพจน์ของลำดับเลย แล้วได้ r เป็นอัตราส่วนร่วมตัวหนึ่งเนี่ยเป็นค่าคงที่ค่าหนึ่งเนี่ยเราก็จะเรียกว่าลำดับนั้นเป็นลำดับเรขาคณิต หรือในทางกลับกันก็คือ ถ้าเราทราบตัวแรกพจน์แรก แล้ว เขาบอกอัตราส่วนร่วมมา เราใช้อัตราส่วนร่วมคูณตัวแรกก็จะได้ตัวถัดไปนะคะ อย่างตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ลำดับ สอง สี่ แปด สิบหก เราจะมาตรวจสอบดูว่าเป็นลำดับ เรขาคณิตหรือเปล่านะคะ จับ ตัวหลังก็คือ สี่ หารด้วย สอง ได้ สอง แปด ตั้งหารด้วย สี่ ก็ได้ สอง สิบหก ตั้งหารด้วย แปด ก็ได้ สอง เพราะฉะนั้นลำดับนี้เป็นลำดับเรขาคณิตค่ะ เพราะว่าหารแล้วมีอัตราส่วนร่วมคือ สอง r เป็น สอง ในข้อนี้นะคะ ตัวอย่างที่สอง ถ้ามีลำดับเรขาคณิตที่ เอ หนึ่ง เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง r เท่ากับลบสอง เขาให้หาลำดับนี้นะคะ คือปกตินักเรียนเนี่ยจะไม่ชอบถ้าเกิดมันเป็นเศษส่วนเนาะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องทำใจเพราะว่าพอนักเรียนไม่ชอบเนี่ยข้อสอบเขาก็จะชอบออก นะคะ แล้วก็มาดูกัน อันแรกเราได้ เอ หนึ่ง มาเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะคะ เรารู้ r เท่ากับลบสองเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะหา เอ สอง ก็คือ เอา เอ หนึ่ง คูณด้วยลบสอง ที่เป็น r นะคะ ก็จะได้เป็นลบสองส่วนสองก็คือลบหนึ่ง นี่พจน์ที่สองได้ลบหนึ่ง พจน์ที่สามก็ทำในกรณีเดียวกัน ก็คือ เอ สาม เท่ากับเอา เอ สอง มาแล้วคูณด้วยลบสอง เอ สอง ก็คือลบหนึ่งคูณด้วยลบสอง ก็เลยตอบว่าสอง เพราะฉะนั้นลำดับนี้ก็คือมี เอ หนึ่ง เป็นหนึ่งส่วนสอง เอ สอง เป็นลบหนึ่ง และ เอ สาม เป็นสองค่ะ การหาพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตนะคะ ก็มีสูตรอยู่ว่าพจน์ทั่วไปก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r กำลัง n ลบหนึ่ง อันนี้คือพจน์ทั่วไปของทุกๆพจน์เลยที่เป็นเรขาคณิตนะคะ แต่ว่าถ้าเรารู้เกี่ยวกับ เอ หนึ่ง แล้วก็ r ของแต่ละแต่ละลำดับ มันก็จะทำให้เป็นพจน์ทั่วไปที่แตกต่างกันนะคะ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r กำลัง n ลบหนึ่ง เอ หนึ่ง คือพจน์แรก r คืออัตราส่วนร่วมค่ะ เขาบอกว่าพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตแต่ละพจน์จะแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับพจน์แรกและอัตราส่วนร่วมของแต่ละข้อค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าพจน์ทั่วไปจริงๆอ่ะเราใช้ร่วมกันคือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก r กำลัง n ลบหนึ่ง แต่ว่าแต่ละพจน์ของลำดับเรขาคณิตก็จะแตกต่างกันไปตามข้อมูลของแต่ละข้อนะคะ อ่า มาดูใบงาน อันนี้ก็คือให้ทำลงในสมุดนะคะ อ่า จงพิจารณาว่าลำดับที่กำหนดให้ต่อไปนี้เป็นลำดับเลขคณิตหรือลำดับเรขาคณิต คือเขาให้มาห้าข้อนะคะ ให้เช็คว่าเป็นเลขคณิตหรือเรขาคณิต ถ้าเราเช็คเนี่ยลำดับเนี่ยจะไม่เป็นทั้งสองอย่างนะคะ มันจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง วิธีเช็คว่าเป็นเลขคณิตหรือเปล่าก็เอาตัวหลังลบตัวหน้า หนูก็เช็คด้วยเลขคณิตไปเลยทุกข้อเลย ง่ายสุด แล้วก็พอเช็คแล้วเนี่ยไม่เป็นเลขคณิต หนูก็เอาตัวหลังหารด้วยตัวหน้า แล้วดูซิว่ามีอัตราส่วนร่วมเท่ากันไหม ถ้าเท่ากันก็ตอบเป็นเรขาคณิต ถ้าเช็คทั้งสองอย่างแล้ว ไม่ไม่เท่ากันเลย ลบแล้วก็ไม่เท่าหารแล้วก็ไม่เท่า ก็ตอบว่าไม่เป็นทั้งลำดับเลขคณิตและลำดับเรขาคณิตนะคะ อันนี้ครูจะไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ให้นักเรียนไปลองทำลงในสมุดเลย ทำเสร็จก็ตอบเลยว่าเป็นหรือไม่เป็นนะคะ ขอให้แสดงวิธีทำด้วยแต่ละข้อ ไม่ใช่ลอกโจทย์แล้วก็ตอบเลยนะคะ ให้ดู ให้ครูรู้ด้วยว่าหนูได้ลองทำจริงๆ ไม่ต้องทำในกระดาษทดค่ะ ทำในสมุดเลย ใบงานที่สอง อันนี้จงหาสามพจน์ถัดไปของลำดับเรขาคณิตต่อไปนี้ เขาบอกว่าอันนี้เป็นลำดับเรขาคณิตค่ะ เราจะหาสามพจน์ถัดไปเราก็ต้องรู้ตัว r หนูดูนะคะ เจ็ดตั้งหารด้วยหนึ่งได้เจ็ด สี่สิบเก้าตั้งหารด้วยเจ็ดก็ได้เจ็ด เพราะฉะนั้นอัตราส่วนร่วมของข้อหนึ่งก็คือเจ็ด ถ้าเราจะหาตัวถัดไปเราก็ใช้เจ็ดมาคูณค่ะ ดูนะ จากตัวพจน์แรกเป็นหนึ่งคูณด้วยเจ็ดได้เจ็ด พจน์ที่สองเป็นเจ็ดคูณด้วยเจ็ดได้สี่สิบเก้า พจน์ที่สามเป็นสี่สิบเก้าคูณด้วยเจ็ดได้สามร้อยสี่สิบสาม ตัวถัดไปอีกสามตัวหนูก็คูณด้วยเจ็ดต่อไปเรื่อยๆ ข้อสอง สองตั้งหารด้วยลบหนึ่ง ใครจะคูณกับลบหนึ่งแล้วได้สองคะ ก็ต้องเป็นลบสองใช่ไหม เพราะฉะนั้นอัตราส่วนร่วมก็คือลบสอง หนูก็เอาลบสองคูณมันก็จะได้ตัวถัดไป ข้อสามให้ลองคิดเองเนาะว่าอัตราส่วนร่วมเป็นยังไง แต่อย่าลืมนะคะ เศษส่วนเวลาคูณกัน เศษส่วนคูณเศษส่วน เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน หรือตัวบนคูณตัวบน ตัวล่างคูณตัวล่าง อย่าทำวิธีอื่นนะคะ อันนี้คือเรื่องการคูณ อ่ะ มาใบงานสุดท้าย ใบงานสุดท้ายเขาให้หาพจน์ที่เก้าของลำดับเรขาคณิตต่อไปนี้ หาพจน์ที่สิบเอ็ดของลำดับเรขาคณิตต่อไปนี้ หาพจน์ที่แปดของลำดับเรขาคณิตต่อไปนี้ เราจะหาพจน์อื่นๆได้ เราก็ต้องรู้พจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตนั้นๆนะคะ ในการจะรู้พจน์ทั่วไปเราก็ต้องรู้ เอ หนึ่ง แล้วก็รู้ R อ่า เดี๋ยวครูจะทำให้ดูหนึ่งข้อก็คือจะทำให้ดูข้อสี่นะคะ จะทำข้อสี่ให้ดู เอาล่ะ จากข้อสี่นะคะ เขาบอกว่าจงหาพจน์ที่สิบเอ็ดของลำดับเรขาคณิต สอง ลบสิบ ห้าสิบ ลบสองร้อยห้าสิบ ขั้นแรกเราก็ต้องมาดูก่อนค่ะว่าจากโจทย์ให้มาเราทราบอะไรบ้าง เรารู้ เอ หนึ่ง ค่ะ เอ หนึ่ง เท่ากับสอง แล้วก็ R ล่ะหายไงลูก R เท่ากับเอาตัวหลังลูก ลบสิบ หารสอง เท่ากับลบห้า เราได้ R เป็นลบห้าค่ะ แล้วเราต้องลองหารเอาห้าสิบหารลบสิบไหมไม่ต้องนะคะ เพราะข้อนี้โจทย์กำหนดให้ว่าเป็นลำดับเรขาคณิตแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปทบทวนนิยามก็คือเราหา R ได้เลยโดยการเอาตัวที่ง่ายที่สุดอะค่ะ ลบสิบหารด้วยสองก็ได้เป็นลบห้า แล้วทีนี้จากลำดับเรขาคณิตเรารู้พจน์ทั่วไปก็คือสูตรพจน์ทั่วไปก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R กำลัง n ลบหนึ่ง เอ หนึ่ง คูณ R กำลัง n ลบหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็รู้ เอ หนึ่ง ของข้อนี้ก็คือ เอ หนึ่ง ของข้อนี้ก็คือสอง แล้วก็ R ก็คือลบห้า เราก็แทนค่าในสูตร เราก็จะได้พจน์ทั่วไปของข้อนี้ก็คือ สอง เอ หนึ่ง นะคะ แล้วก็คูณด้วย R ก็คือลบห้า พอมันเป็นลบเราก็เลยใส่วงเล็บอะค่ะ กำลัง n n ข้อนี้ต้องการ สิบเอ็ด ลบหนึ่ง ตรงนี้นะคะ เอ เอ็น ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น เอ สิบเอ็ด เลย เพราะโจทย์อยากได้ เอ สิบเอ็ด นะคะ เราก็จะได้แทนค่าเข้าไปก็จะเป็น เอ สิบเอ็ด ข้อนี้โจทย์อยากหา สองกำลัง ลบห้า ยกกำลัง สิบเอ็ด ลบหนึ่ง เหลือ สิบ เลขต่างๆนะคะ ที่ยกกำลังเลขคู่นะคะ ลบห้าคูณกัน สิบ ครั้ง คำตอบจะออกมาเป็นบวกค่ะ เราก็เลยไม่ใส่ลบห้าเลย ใช้ลบห้ามันยุ่งยาก เราก็เลยใช้เป็น ห้า ยกกำลัง สิบ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าโจทย์ไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก็ตอบเป็น สองคูณห้า ยกกำลัง สิบ นะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีช้อยให้เราเลือก เราก็ต้องทำต่อ สองคูณห้ากำลัง สิบ ห้ากำลัง สิบ มีค่าเป็นเท่าไหร่ อนุญาตให้ไปกดเครื่องคิดเลขได้เลยนะคะ ห้า ยกกำลัง สิบ มีค่าเป็น โห ค่าเยอะมากเลยนะคะ โจทย์ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยให้เยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดในหนังสือ เก้าล้าน เจ็ดแสน หกหมื่น ห้าพัน หกร้อยยี่สิบห้า ยังไม่เสร็จนะคะ ส่วนใหญ่พอไปคูณเสร็จแล้วนึกว่าตอบได้เลย เราคูณสองด้วยค่ะ ตอบเป็น สิบเก้าล้าน ห้าแสน สามหมื่น หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ อันนี้คือคำตอบค่ะ ครูทำข้อ สิบสี่ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ ข้อ สาม กับ ห้า ให้นักเรียนทำเองนะคะ วันนี้มีใบงาน สาม ใบงานนะคะ ให้ไปทำวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็ส่ง วันอาทิตย์นะคะ ก็ส่งแบบถ่ายรูปเหมือนเดิมปกติใส่ใน ไลน์กลุ่มเรานะคะ ค่ะ วันนี้ก็ลำดับเรขาคณิตกับแสดงวิธีทำแบบฝึกหัดก็ จบเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ